ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะ ซอยเสรีไทยนะครับ หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Honda City นะครับโฉมปี สองพันสิบห้า คันนี้นะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ เป็น Honda City 1.5V นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะคันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยสีเทานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยนะของคันนี้นะ เพราะว่าอันนี้จะรีวิวแบบเร็วๆนะครับ ก็คือคันนี้ ตัวรถรอบคันนะครับ จะเป็นสีเทานะครับ สีแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีเทาคล้ายๆ สีเทาเมทัลลิกนะครับ มันจะเป็นเทาเงาๆแล้วก็เหลือบนิดนึงนะครับ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตรงรุ่นเลย Honda City นะครับ พร้อมโลโก้ กระจังหน้าใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงรุ่นแท้เบิกศูนย์นะครับ ตรงด้านล่างจะมีสเกิร์ตมาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกอีกชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นล่างนะครับ เป็นสเกิร์ตนะครับ ปกติจะมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ แต่อันนี้แต่งเพิ่มนะครับ เป็นชุดแต่งแท้ศูนย์เลยนะครับ ก็ไฟหน้าคันนี้นะจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับสองดวงนะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ด้านในนะครับ โคมไฟหน้านี้ใสๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ผมแจ้งก่อนนะ รถเพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับ โดยรวมแล้วสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะปรับสภาพขัดสีนะครับทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ แล้วก็พร้อมขายเลยเนาะคันนี้นะครับ ส่วนด้านข้างของคันนี้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ฝังมาตรงนี้นะ ตรงแก้มนะครับ เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวล้อจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบสี่ นะครับ พร้อมยางมิชลินนะครับ พร้อมยางมิชลินนี่เลย พร้อมยางมิชลินนะครับ เป็นแม็กอลลอยนะครับ ส่วนกระจกนะครับ กระจกมองข้างก็จะข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ หูช้างเป็นสีดำตรงนี้นะ คันนี้จะติดกันสาดมาให้แล้วนะครับ นี่ยาวถึงประตูนี่เลยนะครับ จะแยกกันสองชิ้นนะครับ มีสี่บานนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคันนี้นะครับ ตรงมือจับประตูนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นระบบ smart keyless นะครับ เป็นกุญแจแบบนี้นะ ก็คือจะไม่มีที่ไขนะครับ จะเป็นระบบ smart keyless ก็คือกด เปิด ถ้าเรากุญแจเราอยู่ใกล้เราก็เปิดได้เลยนะครับ เอาไม่ออกเฉย นี่นะครับ จะเปิดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็คันนี้จะเป็นดรัมเบรกนะ จะเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นดรัมนะครับ มาเป็นแม็กอลลอยเหมือนกันนะครับ เป็นยางปี ยี่สิบนะครับของมิชลินเหมือนกันเลย ตรงด้านข้างก็จะมีสสเกิร์ตมาให้นะครับ เป็นสเกิร์ตแต่งแท้ศูนย์โรงงานนะครับ แน่นๆแบบนี้เลยนะ ติดซิลิโคนมาให้เรียบร้อยนะครับ กันรอยนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ จะติดมาด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคันนี้นะครับ แต่งครบเลยนะครับ สปอยเลอร์แท้ออกศูนย์เลยนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ที่ฝาท้ายแล้วก็ที่ตัวรถนะ ส่วนตรงนี้สเกิร์ตด้านหลังนะครับ จะมีไฟทับทิมฝังมานะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สีเทานะครับ ตรง diffuser ตรงนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะเป็นงานชิ้นเดียวกันนะครับ ของสเกิร์ตตรงนี้นะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็โลโก้ iVTEC นะครับ โลโก้ Honda นะครับ Honda City โลโก้อยู่ครบหมดนะครับ ส่วนตรงสปอยเลอร์เนี่ย จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ก็คือทั้งหมดรถคันนี้จะมีไฟเบรกสี่ดวงนะครับ มีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงกระจกหลัง สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาถึงนะครับ ไม่ถึงสัปดาห์นะคันนี้นะครับ คันนี้นะภายในนะครับ ก่อนปรับสภาพนะ อันนี้เป็นรถแบบเดิมๆเลยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ข้างในแผงประตูเป็นสีดำนะครับ สลับสีครีมนะครับ หุ้มด้วยหนังแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ตัวตรงนั้นเป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เป็นเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกไฟฟ้า ตรงนี้มี tweeter ฝังมานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นมือเปิดประตูจากด้านในนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ สวยๆเลย ตรงนี้เป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ตัววิทยุจะเป็นระบบ manual อยู่นะครับ ส่วนแอร์เนี่ยก็จะเป็น manual นะครับ รุ่นนี้เป็น หนึ่งจุด ห้า วี เนาะของ Honda เนี่ยจะมีปุ่ม Eco แบบนี้นะครับ ก็คือปุ่มประหยัดน้ำมันนะ เราสามารถกดปิดเปิดได้เลยนะครับ ขณะเราขับขี่นะครับ ใช้ในเมืองเราก็เปิด Eco Mode ไว้นะครับ ก็จะประหยัดช่วยประหยัดน้ำมันได้มากเลยนะครับ ขณะรถติดเนาะ ตรงชายบันไดนะครับ ตรงนี้ก็จะติดโลโก้ Honda อยู่นะ ตรงนี้นะครับ เป็นของแท้เดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ อันนี้ผมเรียนแจ้งก่อนนะ รถเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวทางบริษัทจะปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยหนังสามก้านแท้เดิมโรงงานนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์เนาะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เครื่อง iVTEC นะครับ คันนี้นะครับภายในห้องโดยสารนะครับ กว้างขวางนะครับสำหรับ Honda นะครับ ก็จะภายในห้องโดยสารเนี่ยจะกว้างกว้างกว่าหลายๆรุ่นนะครับ หลายๆแบรนด์เนาะ ตรงตรงตัวแผงประตูก็จะเป็นเหมือนด้านหน้านะครับ สีดำสลับสีครีมเนาะ เดินด้ายด้วยนี้หุ้มด้วยหนังนะครับ มี tweeter แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ด้านชายบันไดก็จะมีโลโก้ City อยู่นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสัญญาณการขโมยเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ iVTEC ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมัน ตัวถังของรถคันนี้ก็เบาอยู่แล้วนะครับ ทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้อยมากๆนะ แล้วยิ่งรองรับได้ถึง อี แปดสิบห้า นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับกับเจ้า Honda City คันนี้เนาะ สวยๆเลยนะครับ ยังไม่มีใครจับใครจองนะคันนี้นะครับ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ หรือว่าจะติดต่อเบอร์ส่วนตัวผมก็ได้นะ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงสำหรับวันนี้ก็ผมเดี๋ยวฝาก Honda City คันนี้ไว้ด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ผมฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ